จริงๆแล้วต้องบอกว่า a day นี่เรียกว่าเหมือนแบบถ้ายุคนั้นเป็นยุคที่ Scrubb แบบกำลังตั้งไข่อะไรเงี้ย a day ก็น่าจะเป็นหนึ่งในสื่อในหนังสือที่ช่วยตัดสายสะดือให้เราเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์สมัยก่อน Life in a Day คือรับผลงานของศิลปินหน้าใหม่ที่มัน no name มากๆอะไรเงี้ยมันก็คือความฝันหนึ่งของคนที่โตมากับ a day อะเนาะการที่ได้ไปอยู่บนปกเป็นส่วนหนึ่งในนั้นเรารู้สึกว่าเป็นผลผลิตของเขา ให้ถืออันนี้เหรอโอเค
หน้าตอนที่แบบว่าถ้า
อ๋อเทียบกับหน้าตัวเองชูขึ้นมา
ใช่
เหมือนบูลลี่ตัวเองเนี่ยเหรอ
รับสภาพมาสารภาพเบามา
แต่จริงๆก็เหมือนในหน้าปกเลยนะคะไม่ได้ต่างกันมากเลย
เหรอไม่ต่างกันมากเลยนี่มันมากเท่าไหนมันไม่เหมือนกันนะใช่ปะ
ถามเสร็จทำไมต้องหัวเราะคะ
ไม่ได้ต่างกันมากเลย
เขินหนูเขิน
พูดในใจดีกว่าเปล่าเดี๋ยวหาชุดที่มีอยู่ในนั้น
อ๋อโอเคโอเค ดูมีแบบมีแววนะห้อง
2 hours later.
จริงๆมันก็เป็นความสนุกดีนะครับคือไม่รู้เมื่อยชินหรือเปล่าแต่พี
สนุกสนุกเขาไง่
ชอบอะไรแบบนี้มากเลยอะอะไรที่มันเพี้ยนๆเลื้อนๆคือรู้สึกกับอะไรที่เหมือนแบบ
เราลำเค็ญ
daily หรือ routine เราไม่ได้ไปทำมากแล้วเวลามาทำอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเวลาจะถ่ายจะทำอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเป็นโอกาสอันดีที่ได้ทำอะไรที่ชีวิตปกติไม่ค่อยได้ทำมันที่จะแบบ
ปลื้มปลื้มใจปลื้มปิ่ม มีความสุข
มันเหมือนเป็นการแบบ wrap up สรุปชีวิตของเราแบบที่ผ่านมาว่านะวันนู้นที่เราเคยโตมาโดยการร่วมตัดสายสะดือจาก
อืม
a day เนี่ยวันนี้เราแบบใน6ปีนั้นตอนนี้เราเป็นอย่างนี้นะเป็นหน้าปกที่เราปล่อยอัลบั้มที่7ของเราพอดีชื่อว่า Season
บัมซีซั่น
แล้วก็เหมือนคงมีโอกาสได้กลับมาคุยกับพี่ๆเหมือนว่าได้กลับมาเจอพื้นที่ที่เราเคยเติบโตมาด้วยกันซึ่งตอนนั้นกับตอนนี้อาจจะไม่ได้ต่างกันมากแล้วแต่ถ้าเทียบไปดูรูปอะไรอย่างเงี้ยจากแบบตอนนั้นมาจนไอ้เล่มเนี้ยมันแบบเวอร์ชั่นมันต่างมากเลยครับ เพลงแรกตอนฟังตอนนั้นอะไรเพลงอะไรอ๋อใกล้มีเด็กกว่านั้นป่ะมีใครเด็กๆใครเป็นเด็กมากๆเลยตอนโตมารู้จักเพลงอะไรครับโอ้
ใกล้
ถามว่ารู้จักเพลงอะไรเมื่อกี้ถามว่ามึงรู้จัก Scrubb ป่ะ
เข้าใจได้
โอ้เข้าใจได้เข้าใจได้เข้าใจได้เพราะว่าแต่ละช่วงเวลาเพลงที่รู้จักกันมันจะไม่ค่อยตรงกัน
เข้าใจได้เข้าใจได้ <laughs>
ถ้าเป็นแฟนรุ่นแรกๆก็จะรู้จัก ทุกอย่างคู่กันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมบางที่เวลาเราไปบางคนที่โตมาหน่อยจะรู้จักเราจากเข้ากันดีก่อนไปรู้จักตอนเธอหมุนถ้าเป็นเด็กมัธยมตอนนี้ถามว่ารู้จักเพลงนะครับจากอะไรส่วนใหญ่ก็ตอบว่ารู้จักจากรอยยิ้ม แล้วเพลงมันถึงจะค่อยพาไปเจอเพลงอื่นๆเพราะฉะนั้นประสบการณ์ของแต่ละคนเวลาเจอกันน่ะถ้าไม่นับใกล้อ่ะทุกคนจะมีประสบการณ์ของเพลงเรามันแตกต่างกันแล้วเพลงเหล่านี้พอไปดูจริงๆมันก็อยู่กันตามแต่ละช่วงเวลาจริงๆห่างกันทีละ2ปี2ปี4ปีแต่สมมติทุกอย่างกับรอยยิ้มเนี่ยไม่ห่างกัน10ปีเลยนะ แต่มันก็ยังอยู่ด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยหมายความว่าในทุกๆช่วงเวลาที่เราทำงานมัน เหมือนเพลงที่มันไปทำความรู้จักกับคนในช่วงเวลานั้นน่ะมันก็กลายเป็นเพลงที่มันเหมือนว่าเป็นตัวแทนของโซ่ของเพลงแต่ละยุคเพื่อให้คนมันพาไปกันไปเจอเพลงทุกๆยุคแล้วพอมีโซเชียลมีเดียด้วยมันก็เลยดีตรงที่ว่าเนี่ยเพลง Scrubb โทนประมาณเนี้ยไว้ประมาณเนี้ย มันทำให้รู้สึกว่าฟังแล้วนึกออกว่าของใครอะไรเงี้ย มีคนตั้งข้อสังเกตว่า Scrubb เนี่ยเป็นวงที่ทำเพลงรักโดยมักจะไม่มีคำว่ารักอยู่ในเพลง ทุกอย่าง เข้ากันดีกว่า 80% ของ Scrubb ไม่มีคำว่ารักอยู่ในเพลงแต่คนจะบอกว่านี่มันคือเพลงรัก เพราะมันไม่ชอบเขียนคำว่ารักอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเขินมีเพลงคนนี้บอกรักกันก่อนจะสายไปนะเขาเขียนเองก็เซอร์ไพรส์มากนะบอกมึงไม่ชอบไง
อืมค่อยได้ใช้
เนี่ยมึงเขียนเองอะไรอย่างเงี้ยตอนหลังรู้สึกว่าไม่ได้แย่
อืม ใช่ไม่ได้แย่แล้วมันก็สื่อสารอะไรเงี้ย
มันก็เป็นคำที่ใช้ได้ จะมียุคที่เขาดื้อว่าต้องเป็นภาษาเขาทั้งหมด
อืม อืม
มีช่วงหนึ่งเป็นช่วงที่ทุกคนมันจะต้องผ่าน
ใช่ คิดเยอะเกินไปอะไรเงี้ย
ช่วงอัตตาของตัวเองเยอะคำแรกเลยจำได้ในชีวิตก็ไม่รู้ไม่เข้าใจอาจเป็นเพราะคู่กันทะเลาะ
จักรจี้ป่ะ
กันอยู่3 วันไม่ใช่ผม <laughs> สุดท้ายเหมือนตอนนั้นจำยอมแต่ยังจำยอมแบบจำได้ว่าขัดใจนะคือยอมเพราะรู้สึกว่าต้องให้งานมันจบก็โอเคมืออาชีพพอเพื่อให้งานมันจบแต่รู้เลยว่าเขาข้องใจก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ
อืม
อาจเป็นเพราะคู่กัน
ไม่เข้าใจ อาจเป็นเพราะคู่กัน
ที่ไม่บอกว่าทำวงดนตรีหรือจะทำอะไรเราก็ต้องเล่นสดให้ดีด้วยถ้าเล่นสดไม่ดีก็แปลว่าวงคุณมันห่วย
ใช้คำว่าห่วยเลยเหรอเฮียโคตรแรงเลย
เนี่ยเห็นไหมที่พูดไม่กลั่นกรองไงเห็นไหม
ต่อ อืมเห็นไหมเนี่ยเป็นผล
เราต้องรับผิดชอบคำพูดตัวเองใช่ไหม
สะเทือนใจจะบอกว่าไม่ใช่ก็ไม่ได้แม่งยกอ่านอยู่
มี digital footprint อยู่ใช่ไหมครับ
โอเคโอเค
รับผิดชอบการกระทำด้วยครับว่ามาครับ
เอออ่าเออ ก็เรื่องตัดสินหวยไม่หวยก็ยกออกไปแล้วกันแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าสุดท้ายถ้าทำเพลงใช่ป่ะเพลงต่อๆไปมันจะพัฒนามากขึ้นทุกๆครั้งที่มันได้เอาเพลงเก่าๆไปเล่นให้คนฟังอะไรเงี้ยเพราะเราได้เห็นอาการของคนที่ดูเราเพลงที่เราว่าเจ๋งแต่คนเขาไปกินไก่ย่างกันอย่างเงี้ยก็แสดงว่ามันไม่ดีพอก็แสดงว่า ไอ้ที่มึงซ้อมกันอยู่ในห้องซ้อมมันไม่ใช่นี่หว่า
ท้ายสุดแม่งผ่านมาทุกยุคทุกสมัยเลยต้องทำเพลงแบบไหนวะก็เลย back to basic ว่า จะเสร็จกันเองด้วยเราทั้งหมดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยขอให้เริ่ม
ต้องเริ่มกันก่อน
ต้นน้ำให้ขอให้เราชอบก่อน มีท่อนที่พี่ชอบมีคำที่ผมชอบก่อนอ่ะผมชอบ verse และชอบท่อนนี้แล้วแต่ฮุกแม่งเขียนไม่ออกคิดไม่ออกว่ะ
อืม
แปลว่ามันมีเชื้อของการที่เราชอบและส่งต่อไปให้คนข้างนอกได้อย่างเฮอเนี่ยชัดเจนมากว่าไม่ได้ทำด้วยพี่ด้วยซ้ำแต่พี่บอกว่าอยากได้เพลงที่โฟช่วยแล้วก็ทำกรุ๊ปหนึ่งขึ้นมาที่อย่างที่ได้ยินแล้วพี่ก็บอกพี่ชอบแล้วพี่ก็บอกว่าพี่ชอบอันนี้ว่ะอยากไปต่อให้โฟช่วยมาไปชอบพี่ลองประกอบพอประกอบร่างเสร็จส่งมาให้เขาเขาเขียนมาทั้งเพลงเลยแล้วโฟก็บอกว่าต้นคำพี่มันดีมากเลยอะแต่การขยายความมันควรเพลงนี้มันไปได้สุดจินตนาการกว่านี้อีกเยอะมากเลยนะเขาก็บอกว่างั้นก็หาคนที่แม่งทำให้มันไปได้สุดจินตนาการของเพลงนี้ไปเลยอะไรเงี้ยแล้วมันก็กลับมามันก็ได้เป็นเพลงที่เราชอบกันหมดอ่ะดังนั้นความยากบางครั้งมันไม่ได้ยากมาจากการที่ว่าโหการทำงานมันยากหรอกเรื่องบางเรื่องจริงๆมันเรียบง่ายแล้วมันมีวิธีการของมันแต่การที่
อืม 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 อืมอยู่ที่วิธีคิดเราเองอะไรเงี้ย
วันนี้คุณเอาอัตราไปวางมากเกินไปอะแหละคุณเอาอัตรามันทำให้คุณทำงานยากขึ้น มันก็ต้องไปเสี่ยงดูเอาข้างหน้าแล้วไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นมา
ใช่ไม่มีใครรู้
พี่กับเมื่อยเป็นเพื่อนกันมาก่อนตั้ง 4-5 ปีจริงๆเป็นเพื่อนกันมาถ้ากับเป็นเพื่อนกันมาน่าจะรวมใช้ชีวิตหรือเจอกันมาเนี่ยเจอกันมาจะ 30 ปีแล้วอะคือมันไม่รู้จะต้องคุยอะไรกันแล้วอะไรเงี้ยพอมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่เหมือนกันเลยอะสิ่งที่มันเป็นข้อดีที่มันช่วยกันได้คือมันเป็นกระจกสะท้อนซึ่งกันและกันสิ่งที่พี่มีส่วนใหญ่เมื่อยจะไม่มีและแน่นอนสิ่งที่เมื่อยมีเมื่อยเป็นพี่จะไม่มีเรายอมรับในกระจกนั้นได้ว่ามันเป็นของที่เราได้เอาไว้ใช้เรียนรู้ซึ่งกันและกันอะไรเงี้ย
ช่วงมหาลัยอีก เกือบ 30